สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Parichut Ponjan รหัสนิสิต 65362967 อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาโยธาค่ะ Increment และ Decrement Operator เป็นคำสั่งเพิ่มค่า Increment และคำสั่งลดค่า Decrement ของตัวแปรอีกหนึ่ง ซึ่งตัวแปรนั้นจะต้องมีค่ามาก่อนแล้ว รูปแบบตัวแปรบวกบวก ตัวแปรเท่ากับตัวแปรบวกหนึ่ง ตัวแปรลบลบ ตัวแปรเท่ากับตัวแปรลบหนึ่ง ไม่มีช่องว่างระหว่างเครื่องหมาย ชื่อของ C บวกบวกจึงสื่อความหมายของการ increment มาจาก C Programming Language หรืออาจหมายถึง C บวกบวกสามารถทำอะไรได้เทียบเท่ากับ C และมากกว่า C นั่นเอง Prefix and Postfix Increment Decrement เมื่อใช้คำสั่งนี้โดดๆ บวกบวก m และ m บวกบวก ต่างก็มีความหมายเหมือนกับ m เท่ากับ m บวกหนึ่ง ลบลบ n และ n ลบลบ ต่างก็มีความหมายเหมือนกับ n เท่ากับ n ลบหนึ่ง เมื่อใช้คำสั่งนี้ร่วมกับคำสั่งอื่นๆ n เท่ากับ m บวกบวก มีความหมายเหมือนกับ n เท่ากับ m m เท่ากับ m บวกหนึ่ง n เท่ากับ mm n เท่ากับบวกบวก m มีความหมายเหมือนกับ m เท่ากับ m บวกหนึ่ง n เท่ากับ m อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือ ถ้าเราใส่ค่า 8 ใน arg 1แล้วก็อีก arg 1อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น arg 1บวกบวกเนี่ยคำตอบที่ออกมาจะเป็น 8 แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ arg 2ไปใน 8 เป็น 8 แล้วก็ arg 2ตัวเนี้ยเป็นบวกบวก arg 2ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 9 ค่ะคำสั่ง compound assignment เนื่องจาก m เท่ากับ m บวก1เราสามารถใช้ m บวกบวก แล้วถ้า m เท่ากับ m บวก5จะใช้ m กับบวกอีก 5 ตัวดีไหม คำตอบคือ ไม่ดีแน่ ให้ใช้รูปแบบตัวแปรเป็น op เท่ากับ เป็นคำสั่งย่อนะคะ ตัวอย่างก็คือ n เท่ากับ n ลบ6ก็จะกลายเป็น n ลบเท่ากับ 6 ค่ะ ตัวอย่างคำสั่ง compound assignment นะคะ ตัวอย่างก็คือ number เท่ากับ number บวก1เขียนใหม่เป็น number บวกเท่ากับ 1 total เท่ากับ total ลบ discount เขียนใหม่เป็น total ลบเท่ากับ discount อันนี้เป็นตัวอย่างโปรแกรมนะคะ ก็คือถ้าเราใส่ค่า n เป็น 44 คือค่าเริ่มต้นนะคะ แล้วเอา n บวก9เนี่ย ก็คือค่าเริ่มต้นคือ 44 44 บวก 9 จะออกมาเป็น 53 แต่ถ้าเอาให้เป็น n ลบเท่ากับ 5 ก็คือเอาค่าปัจจุบันตะกี้นะคะ ก็คือ 53 มาลบกับ 5 จะได้ออกมาเป็น 48 และต่อไปนะคะเป็น n คูณเท่ากับ 2 ก็คือให้มีค่า 2 เท่าจากค่าปัจจุบันนะคะ ก็คือเอา 48 มาคูณ 2 จะได้ออกมาเป็น 96 ค่ะ โปรแกรมโครงสร้าง Sequential ทำตามคำสั่งลำดับจากบนลงล่าง Selection Branching ทางเลือกตามเงื่อนไขที่กำหนด If เลือกสองทาง ทำชุดคำสั่งหรือไม่ทำอะไรเลย If else ทางเลือกสองทาง ทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามเงื่อนไข Nested if else ทางเลือกหลายทางประกอบโครงสร้างเอง Switch ทางเลือกหลายทางมีโครงสร้างที่แน่นอน Repetition Looping ทำซ้ำหรือวนรอบ For loop ตรวจสอบเงื่อนไขก่อนทำชุดคำสั่ง While loop ตรวจสอบเงื่อนไขก่อนทำชุดคำสั่ง Do while loop ตรวจสอบเงื่อนไขหลังทำชุดคำสั่ง คำสั่งทางเลือก if statement ไม่มี else รูปแบบ if เงื่อนไข ชุดคำสั่ง แล้วก็เป็นปีกกาอย่าลืมใส่เข้าไปนะคะ ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่ง แต่ถ้าเป็นหลายคำสั่งต้องอยู่ในปีกกา ชุดคำสั่งจะถูกกระทำก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง คำสั่งทางเลือกสองทาง if else statement รูปแบบนะคะก็คือชุดคำสั่งที่ 1 แล้วก็เป็นขีดทับ2อันแล้วก็ if clause ชุดคำสั่งที่ 2 ก็คล้ายๆชุดคำสั่งที่1ก็คือขีด2อันเป็น if แล้วก็ clause ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือว่าหลายคำสั่ง ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้ทำชุดคำสั่งที่ 1 แต่ถ้าเป็นเท็จจะทำชุดที่ 2 อันนี้เป็นคำเตือนนะคะ ต่อไปไม่ต้องใส่ปีกกา omit brace เฉพาะกรณีเมื่อมีคำสั่งเดียว เช่น อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ volume 1 else volume 2 ก็สามารถปริ้นออกมาได้เลย โปรแกรมนี้ compile error เพราะเหตุใด เกิด compile error เพราะจะตีคำว่า if clause เป็นคำสั่งเดียว ทำให้ else ไม่มี if นำ เงื่อนไขนี้ใช้แทนกันได้ไหมนะคะ 0 หมายถึงเท็จนะคะ ส่วน 1 เนี่ย ก็คือหมายถึงจริง อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ อันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่ควรระวังนะคะ ก็คือต้องใช้เท่ากับเท่ากับสำหรับการเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็ต้องพิมพ์ติดกันด้วย อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดที่ควรระวังอีกนะคะ ก็คือในทางคณิตศาสตร์นะคะ เราสามารถใช้ 0 น้อยกว่าค่า x หรือว่า 0 น้อยกว่าค่า x หรือว่าค่า x เนี่ยน้อยกว่า 10 ส่วนในภาษา C เนี่ยต้องแยกเป็น 2 นิพจน์ย่อยนะคะ ตัวอย่างที่ผิดนะคะก็จะเป็น 3.0 นะคะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ GPA น้อยกว่า 3.7 ผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ จะได้ค่าจริงเสมอ ถ้าแก้ให้ถูกนะคะ จะต้องเป็นใส่วงเล็บแยกเป็น 2 นิพจน์นะคะ ก็คือ 3.0 น้อยกว่าเท่ากับ GPA แล้วก็ใส่ and 2 ตัวนะคะ แล้วก็เป็น GPA น้อยกว่า 3.7 อันนี้ max of ABC นะคะ Nest if else statement 1 นะคะ ทางเลือกหลายทาง แต่ละเงื่อนไขนะคะ จะถูกตรวจสอบตามลำดับจนพบเงื่อนไขที่เป็นจริง และเฉพาะชุดคำสั่งที่ตรงกับเงื่อนไขนั้นที่จะถูกกระทำ ถ้าไม่มีเงื่อนไขใดเลยที่เป็นจริงนะคะ ชุดคำสั่งที่อยู่หลัง else จะถูกกระทำ ความจริง else สุดท้ายถือว่าเป็น option ไม่มีก็ได้ อันนี้ต่อนะคะก็คือ multiple if statement นะคะ ก็คือ if x น้อยกว่า 0 เนี่ย ก็ส่วนจะเป็นลบ1แต่ถ้าเป็น if x เท่ากับ 2 ตัวนะคะ ก็จะเป็น 0 if x มากกว่า 0 ก็คือ 1 เพราะทุกๆเงื่อนไขนะคะ จะต้องถูกตรวจสอบว่าจริงหรือเท็จ อันนี้เป็น if else statement นะคะ เพราะถ้า x เนี่ยน้อยกว่า 0 จริง แล้วไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอีกแล้วว่า x เนี่ยมันเท่ากับ 0 จริงหรือไม่ เงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปรเพียงตัวเดียว if x น้อยกว่า 0.25 นะคะ แล้วก็เอาไปบวก เงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปร อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปรตัวเดียวเหมือนเดิม อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขับรถเร็วเกินพิกัดเนี่ย ถ้าขับรถด้วยความเร็วระหว่าง 101 และ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ 500 ความเร็วระหว่าง 121 และ 140 เนี่ย ปรับ 750 ถ้าขับรถด้วยความเร็ว 141 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ 1,000 บาท ถ้าขับรถเร็วด้วยความเร็ว 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเสียค่าปรับ 500 บาท ก็มาแก้ไขนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างโปรแกรมค่ะ